เอาละครับตอนเดี๋ยวเขาจะถามความรู้สึกนิดนึงในหลังจากเพิ่งพลาดท่าตกรอบ AFC แชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกมาครับ
ก็เสียใจที่เหมือนกับว่ามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่สำหรับถ้วยใหญ่สำหรับ AFC Champions League แล้วก็คือทำไม่สำเร็จผ่านเข้ารอบไม่สำเร็จอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ ไม่เป็นไรก็ยังมี AFC ครับรออยู่ แล้วก็คิดว่าคราวนี้ AFC ครับเราก็ต้องไปให้ไกลกว่าเดิมปีที่แล้วครับผม
คือปีแล้วเนี่ยเราพลาดในรอบรอง ปีนี้ก็ต้องเข้าชิงแน่นอนที่หวังไว้
ก็หวังว่าอย่างนั้นครับหวังว่าต้องดีกว่าเดิมเพราะว่าปีที่แล้วเรามีประสบการณ์จากรอบรองมาแล้ว แล้วก็คิดว่าปีนี้ต้องทำให้ดีกว่าเดิมคือเข้าชิงครับ
ตอนนี้เรื่องความมั่นใจและก็อาการบาดเจ็บตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้ก็ลงที่อินโดก็เต็มเกม แล้วก็คิดว่าตอนนี้สภาพร่างกายแล้วก็ เรื่องอาการบาดเจ็บก็โอเคขึ้นเยอะ แล้วก็คือก็ไม่น่าเป็นห่วงกับอาการบาดเจ็บเท่าไหร่แล้ว แล้วก็เหลือแค่ว่าไปเช็คอาการดูทีนึงก็ผมคิดว่าน่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผม
อยากให้ฝากถึงแฟนบอลนิดนึงครับที่ตอนนี้เขากำลังหวั่นใจกับการเชียร์เมืองทองเดี๋ยวให้ตองฝากถึงแฟนบอลหน่อยที่เขากำลังรอชมเมืองทองในซีซั่นนี้ในเกมไทยลีกครับ
ก็ อยากจะ อ้อนแฟนบอลว่าอย่าเพิ่งแบบเหมือนกับกังวลกับทีมตอนนี้แต่ว่าเพราะว่าคือตอนนี้ทีมเปลี่ยนผู้เล่นเยอะแล้วก็เปลี่ยนทั้งโค้ชด้วยแล้วก็คืออาจจะมีสะดุดบ้างแล้วก็คือตอนนี้อาจจะอะไรยังไม่ลงตัวครับผมก็คิดว่า เปิดไทยลีกเนี่ยก็คิดว่าน่าเวลาที่เหลืออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็น่าจะโอเคสำหรับพร้อมสำหรับทุกตำแหน่งก็คิดว่า อยากให้แฟนบอลทุกคนช่วยกันเชียร์ต่อไป แล้วก็คือสนับสนุนทีมต่อไปไม่ว่าจะเป็นยังไงครับผมขอบคุณครับ
ครับใหม่ครับเดี๋ยวจะสอบถามความรู้สึกหลังจากที่เพิ่งพลาดท่าตกรอบในรายการ AFC Champions League รอบคัดเลือกหน่อยครับ
ครับผมก็ ค่อนข้างเสียใจครับเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทีมแพ้ด้วยครับแล้วก็ เราหวังมากกับสำหรับถ้วยนี้ครับแล้วก็ คิดว่า จะทำให้ดีสุดสำหรับถ้วย AFC ครับผม
รู้สึกไหมว่าเราเหมือนแบบไม่ถูกโฉลกกับที่อินโดเพราะว่าในเกมทีมชาติเราก็เคยโดนใบแดงแล้วเกมนี้ก็โดนใบแดงอีก
ก็แน่นอนครับ ก็เพิ่งไม่ผ่านมาไม่กี่เดือนคิดว่า แมตช์ อินโดล่าสุดจะ ล้างอาถรรพ์สักหน่อยจะชนะอินโดแต่กลับมาซ้ำเติมอีกก็เครียดอยู่เหมือนกันครับผม
ถ้วย AFC ครับเราหวังไว้ถึงแชมป์เลยไหมครับ
ก็แน่นอนครับเพราะว่าปีที่แล้วเราเข้าถึงรอบรองปีนี้คิดว่า น่าจะถึงชิงครับหวังไว้งั้นครับผม
อยากให้ฝากถึงแฟนบอลหน่อยที่ซึ่งตอนนี้กระแสเขาจะ ดูจะชอบเมืองทองน้อยลงเดี๋ยวให้หมายฝากถึงแฟนบอลนิดนึงครับที่กำลังรอชมเมืองทองในปีนี้อยู่ครับ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษแฟนเมืองทองทุกคนครับที่ทำให้ ผิดหวังครับแล้วก็ อยากให้เชียร์กันต่อไปครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับแฟนบอลครับผมครับผม